สวัสดีค่ะแม่ๆนี่นะคะ ตอนนี้มื้ออาหารเที่ยงนะคะ เรียบร้อยไปแล้วครูก้อยพกอะไรในกระเป๋ามาดูเลยนี่นะคะ พกพาสะดวกมากๆเลย OvaALL นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นวิตามินบำรุงไข่ตัวจบนะคะสำหรับแม่ๆที่เตรียมมีน้องนะคะ เตรียมตั้งครรภ์นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีลูกยากนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะทำเด็กหลอดแก้วหรือว่าฉีดเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูกนะคะ จะต้องทานวิตามินตัวนี้เนี่ยนะคะล่วงหน้าอย่างน้อย 3 เดือนเลยนะคะ ก่อนตั้งครรภ์หรือว่าก่อนเข้ากระบวนการนี่เลยค่ะ สะดวกมากๆนะคะ เวลาออกไปข้างนอกผมก็แบบกระเป๋าใบเล็กๆหนึ่งใบใส่วิตามินเข้าไปเห็นไหมคะผมก็ไม่พกอะไรมากเลย มี บัตรนะคะ <laughs> บัตรเครดิต มีโทรศัพท์แล้วก็นี่เลย OvaALL 1ซองนะคะ เดี๋ยวจะฉีกรับประทานเลย เพราะว่ามันทานพอมื้ออาหารนะคะ เวลาเราทานอาหารไปก็ทานได้เลยมื้อไหนก็ได้นะคะ แม่จะเป็นมื้อเที่ยง มื้อเย็น มื้อกลางวันได้หมดเลยขอให้ทานให้ครบเนี่ยนะคะ วันละ1ซองก็เพียงพอแบบนี้นะคะ ใน1ซองเนี่ยนะคะ มันก็จะมี4เม็ดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู มันจะมี4เม็ดแบบนี้เลย ไม่ต้องไปหาวิตามินที่ไหนเพิ่มเติมแล้วนะคะ คือครบเรียบร้อยแล้วนะคะครูก้อยทำมาให้เรียบร้อยก็คือจบเลยนะคะ ตัวเดียวจบนะคะ ตัวนี้ค่ะ เม็ดขาวๆนี่คือโฟลิกนะคะ 400 ไมโครกรัมนะ ตามโดสที่ WHO องค์การอนามัยโลกกำหนดนะคะ ผู้หญิงวางแผนท้องต้องทานล่วงหน้าเพื่อป้องกันเด็กภาวะพิการแต่กำเนิดในเรื่องของเนื้อสมอง แล้วก็การปิดของไขสันหลังที่ไม่สนิทปากแหว่งเพดานโหว่พวกนี้นะคะ ต้องทานโฟลิกล่วงหน้า 3 เดือนนะ ตัวสีชมพูนะคะ ตัวนี้คือมัลติวิตามินและก็แร่ธาตุรวมกว่า 20 ชนิดนะคะ ในนี้มีทุกวิตามินที่เหมาะกับคนวางแผนท้องนะคะ วิตามิน B รวมทุกตัว วิตามิน C วิตามิน E นะคะ วิตามิน D นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการฝังตัววิตามิน K นะคะ และยังมีแร่ธาตุซีลีเนียม ซิงค์โครเมียมนะคะ มีไอโอดีนธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็ครูก็ยัง plus อินโนซิทอลซึ่งเป็นสารบำรุงไข่นะคะทำให้ไข่อ้วนโตใส่เข้าไปด้วยนะ ครบที่สุดเลย ตัวนี้ค่ะที่แม่ๆฝาก ขาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้องหามาทานก็คือ Fish Oil นะคะ นั่นก็คือน้ำมันปลานะคะ ตัวนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะโคเอนไซม์ Q10 ค่ะสำหรับผู้หญิงที่อายุ 35 ปีขึ้นไปต้องทานเลยนะ เพราะว่ามีงานวิจัยบอกเลยว่าผู้หญิงอายุมากเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 มันก็จะลดลงนะ แล้วยิ่งมันทำให้พลังงานในเซลล์ไข่น้อยลง เราจำเป็นที่จะต้องเสริม Q10 เข้าไปเพื่อที่จะไปเพิ่มพลังงานให้กับไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียก็คือตัวสร้างพลังงานให้กับเซลล์อะค่ะ ถ้าเซลล์ไข่เราไม่มีพลังงานมันแบ่งเซลล์ไม่ได้นะ มันก็มักจะแท้งนะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้น 4 เม็ดครบ จบในซองเดียวนะคะ แล้วก็ใน 1 กล่องมันมี 30 ซองค่ะได้ 1 เดือนนะคะ แม่ก็ดึงออกมาวันละซองวันละซอง ใส่กระเป๋าพกออกไปได้เลยนะคะ ไปที่ทำงานนะคะ ไปเดินห้างออกไปข้างนอกแบบครูก้อยอย่างนี้ก็ทานได้เลยนะ เดี๋ยวครูก้อยขอเริ่มเลยนะคะครูก้อยเป็นคนที่แบบเทคทีเดียว <laughs> ทีละ2 เม็ด
เล่นแล้วเสร็จคำว่าจบหรือคำว่าครบ
แล้วก็อีก2 เม็ด
เอาของนี้มาเล่นถ้าเป็นสำนวน อยากฟังออก ถ้าจะเล่นความ
จบปิ้ง ทิ้งให้เป็นที่ด้วยนะ เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อน <laughs> บ๊ายบายค่ะ